เพราะมันมีระยะเวลาของมันในการทำงาน ครับหลังจากนั้นก็จะมา cover สามร้อยหกสิบองศาเชิญครับ อ่ะ ขึ้น ครับ ในส่วนของร่างกายนะครับ ด้านหน้านะครับ จากบริเวณสักสองอกด้าน ด้านบนจนถึงศีรษะไม่ไม่ให้ ส่วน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 ที่ห้ามยิงดีกว่าครับจะได้ง่ายคือ คือในส่วน หน้าอกส่วนบนจนถึงศีรษะและอวัยวะเพศ นะครับนอกนั้นยิงได้หมดท้องยิงได้ขายิงได้แขนยิงได้ส่วนบริเวณหลังนะครับห้ามยิงบริเวณต้นคอขึ้นไปอันนี้ยิงได้หมด ครับ อันนี้พื้นที่ในการยิง มาลูกซองมานี่มา ลูกซองเหมือนกันครับทำงานโดยประกาศของนายกรัฐมนตรี นะครับรัศมีนะครับลูกซองให้ยิงจากศูนย์กลาง
หมดเวลาแล้วบ่สิบกว่านาทีแล้วมั้งเนี่ย
ครับ ในตำแหน่งของการยิงกระสุนลูกซองนะครับ มันจะมีระยะการทำงานกระสุนจะวิ่งเป็นวิถีตรงแต่ห้าตั้งแต่หนึ่งเมตรถึงห้าสิบเมตรเพราะฉะนั้นการทำลายล้างมันจะสูงเขาจะกำหนดระยะห่าง ห้ามต่ำกว่าสิบห้าเมตร นะครับห้ามต่ำกว่าห้าเมตรคือกฎเหล็กของการใช้ปืนลูกซองกระสุนยางครับบริเวณที่ยิง นะครับ เหมือนกันครับ ยิงได้บน ลงมาอันนี้ห้าม ส่วนด้านหลังนะครับอย่าไปยิงเขา ป้องกันไม่ได้ เพราะใครมันจบไปแล้ว นะครับเพราะใครมันจบไปแล้วคุณจะไปยิงข้างหลังจบชีวิตนะครับก็ให้ยิงเฉพาะด้านหน้า นะครับแล้วรัศมีการยิงตั้งแต่สิบห้าเมตรหลังจากนั้นก็ cover สามร้อยสิบองศา จบครับ ครับชุดต่อไปนะครับจะเป็นชุด เชิญครับ ครับส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นบันทึกภาพ นะครับบันทึกภาพและวิทยุ นะครับ ส่วนกรณีที่ว่า มีด นะครับความแตกต่างของมีด อาวุธที่ถึง